ไม่ได้ทำอะไรครับเพิ่งมาดูนี่ไก่เวทมาตอนแรก
มีรี่ปะ
ใครเราอะนะ
ไม่หมายถึงที่นั่นอ่ะ
อ๋อไม่ไม่รู้ครับผมไม่ได้ไปหมายถึงว่าดูพับจีไก่เวทมาตอนแรก
เออลุงจบแล้วครับลุง
อ๋อเหรอ
เพิ่งมากัน
จบแล้วเหรอเปิด
ได้จบแล้วครับเป็นสองสองวันชนะครับ
ชนะปะ ชนะตีใคร
มันเป็นหนึ่ง story อุ้มครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะใครยี่ใครยี่ห้าก่อนชนะครับ
อ่าฮะแล้วตีใครบ้าง
ตีตีกับไอดอนกับยี่สิบเอ็ดครับ
สกอร์เท่าไหร่
ชนะยี่ห้าครับยี่ห้าต่อ เอาเท่าไหร่ ต่อยี่ห้ายี่สิบเอ็ดประมาณยี่สิบมั้งครับลุง
อุ้ยเฮียสูสีจัดเลยเด ยี่ห้ายี่สิบเอ็ดเลยเหรอ
ใช่ครับลุง
โอ้ยเฮียสูสีเกิน ซื้อบ่
เออดีไหมครับ มีครับ
อ๋อคนน้อยอะเหรออืม
ดีครับ
มียี่สิบเอ็ดคนรถก็ไม่ค่อยจะมีอะเหรอ ไอ้เหี้ยก่อนไปพัทยาที่ผมเล่าวันที่อุกกาบาตอะให้ฟังอะไอ้เหี้ยผมโดนแมวกัดไอ้สัตว์ผมโดนไอ้จากัวกัดนิ้วไอ้เหี้ยกูต้องไปโรงพยาบาลอะ
ที่นู่นอุ้มง่ายนะลุงรถรถโคตรแรงอ่ะ
เหรอ
คอมแรงได้เปรียบจัดเลยลุง
ไอ้เหี้ยโดนจากัวกัดนิ้วให้อาหารแม่งแม่งเสือกกัดนิ้วกูเหี้ยเลือดซิบเลย
พี่โหดอ่ะพี่เฟิร์ส
ไอ้สัตว์
ไม่ได้อุ้มครับไอเธออุ้ม
ไอ้เหี้ยแบบโคตรทรมานอะ
นั่งสอง นั่งสอง นั่งสองตลอดอะ
เดี๋ยวพี่เขาโหด
แล้วผมเขียนถาม Chat จี พี ที ไว้ถ้ากูโดนแมวกัดกูต้องทำอะไรมันบอกว่ามึงต้องไปโรงพยาบาลเลยด้วยไอ้เหี้ยแล้วผมแล้วผมถามว่า เฮ้ยกูไม่อยากไปโรงพยาบาลอ่ะ ถ้ามันอาการพิษสุนัขบ้ามันเริ่มแล้วกูรักษาหายไหมแม่งบอกกูไม่ได้เพื่อนตายทันทีไอ้เหี้ยผมเลยต้องไปฉีดยาแล้วแม่งฉีดยาที่นิ้วกูอะตรงที่โดนกัดอ่ะโคตรพ่อโคตรแม่ทรมานไหนสัตว์ เออฉีดยาที่แผลไม่เหยียดแม่ ไอ้เหี้ย โคตรเจ็บ ใครเคยโดนบ้างวะขอขอเสียงหน่อยเด็กเหี้ยแม่งทรมานจริงใครเคยโดนบ้าง มันต้องมีคนเคยโดนฉีดนิ้วที่นิ้วนิ้วชี้อ่ะ ปลายนิ้วชี้อ่ะ แล้วแม่งฉีดยาลงไปอ่ะมึงลองคิดสภาพเด็ ไม่แมวกลัวฉีดยาอยู่แล้ว แต่มันบอกว่ามันแค่ป้องกันตัวมันมันไม่ได้ป้องกันตัวกูเว้ย ไอ้เหี้ย Chat จี พี ที มันบอกอ่ะคือแมวมึงอ่ะ ก็คือป้องกันแค่มึงแค่มันอ่ะแต่ว่าไม่ได้ป้องกันไอ้คนโดนกัด เคยโดนยี่สิบเข็มตามแผลโอ้โหไอ้เหี้ยทรมานจัดมึงทนได้ไงวะไอ้เหี้ยกูแค่แบบ แค่นิ้วเดียวไอ้เหี้ยก็ทรมานแล้วอะไอ้เหี้ยมึงทนได้ไงวะเจ็ดแม่ของจริงวะไอ้เหี้ยมึงทนได้อะ โอ้โหเหี้ย โอ้โหที่นิ้วแม่งเจ็บชิบหายแล้วหมอถามว่ากลัวเข็มไหม ผมบอกว่าผมสู้มาทุกเข็มอะ ไม่ว่าจะเข็มเหี้ยอะไรอะผมสู้มาทุกเข็มอะพอโดนดอกนั้น ผมบอกหมอไปคำเดียวเลยนะถ้าให้ผมฉีดที่นิ้วอีกกูยอมตายผมบอกเลยผมยอมเป็นพิษสุนัขบ้าตาย ไม่เอาไอ้เหี้ยเจ็บ เออผมบอกหมอไปเลยว่าฉีดที่นิ้วอีกผมไม่มาอีกแล้วถ้าถ้ามีนัดอ่ะมีนัดคือผมต้องไปฉีดยาทุก ทุกสามวัน ก็คือเขาบอกว่าต้องฉีดตามตารางของมันอ่ะก็คือผมไปฉีด ก่อนไปพัทยาใช่ป่ะหนึ่งเข็มแล้วเขาบอกว่าอีกสามวันต้องมาฉีดตอนเนี้ยสี่วันละกูยังไม่ไปฉีดเลยกูต้องไปเริ่มฉีดใหม่ มึงว่าไงสุดป่ะ ต่อให้สักมาทั้งตัวแต่โดนที่นี่โอ้โหร้องร้องจริงยอม ยอม ไม่เดี๋ยวเราเริ่มคัดคนกันแล้วมั้งเนี่ยใครไม่ค่อยมาเนี่ยไอ้เนื้อ ที่นี่มันมีกี่คนเนี่ย ฝั่งนั้นมันไปสิบห้าที่นี่มียี่สิบห้าแต่อยู่ในวอห้า
ก็ ผมออนมาสองสามวันก็ห้ากับเจ็ดเนี่ยครับลง ไม่เกินเจ็ด
ใครมันไม่ค่อยมากันในรายชื่ออะ
แล้วอะ
ลุงครับ เด็กสิบสี่ลุงมันจะออกแก๊งแล้วครับลุง
ใครวะ
ไอตีอะไรน่ะตี
ไอ ตี
อาตี
เล็กอะ
เล็กตีเล็ก
เหรอ
เล็กครับตีเล็กตีเล็ก
อะ
เออมันว่าไง
มันมันจะออกมันบอกว่ามันจะออกแก๊งครับลุง
<laughs> เพราะอะไรอ่ะ
มันมันให้เหตุผลพี่กว่าว่าอะไรนะมันมันติดเรียนอะไรไม่รู้
บอกผมว่ามันจะไม่มีเวลาแล้วครับลุง
อ๋อเออเพราะเด็กๆเปิดเทอม จริง ว่าต้องลบเรื่องยูสิบห้าว่ะดูทรงแล้วอะเพราะว่ามันมันไม่ได้ฟังเราเป็นที่ตั้งเว้ยมันฟังพ่อแม่เป็นที่ตั้งเว้ย <laughs> ว่าต้อง
ลุงบอกให้น้องเลิกเรียนแทนนะครับ แล้วเราไป
ก็เฮียอะไรเฮียเราต้องขยับขึ้นมาละ <coughs> ยูสิบแปดละ ว่ายูสิบสี่ยูสิบห้าไม่ work ว่ะ งั้นก็ต้อง U สิบแปดว่ะ
ขอยูยูแบบรู้มืออะ
อืม
เมื่อต้องมาเมื่อไหร่
เออต้องอยู่รู้มือดีกว่าว่ะกูว่า อย่างหัวแก๊งนี่มาเวลานอนอ่ะไอ้เหี้ยเด็กๆอ่ะมาเวลานอนอ่ะกูมาเวลานอนอ่ะ เออสมัยไอ้เหี้ยเวทมันก็อยู่สิบห้านุ้ยไอ้เธออย่างเงี้ยไอ้เวทอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยสิบหกสิบห้า
ตัวนั้นเน้นเล่นเกมตัวนั้นไม่เน้นเรียน
เออ
ครับ
เดี๋ยวนี้เด็กเจนซีเอาแต่ใจครับลุง
อืม แล้ว แล้วมันมีแล้ว gen กูนี่คือต้อง gen อะไร gen X เหรอ gen อะไรวะ
หนักกว่าวายอะเลยวายแล้วอีกอะ
ก็เหี้ยแล้วกูสามสิบไอ้สัตว์
ลุงค้าคนให้ผมดีได้โปรดอ่ะผมเข้ามาผมจะตายละเหงา
เออเดี๋ยวคัดเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มคัดแล้ว ใครชื่อข้างบนวะบนสุดอ่ะใครอ่ะ
ว่า
ไอ้กูอ่ะ มันมึงต้องไปคัดกับกูอ่ะไอ้เนิร์ดไปหารถไปดิ
ที่ผมเข้ามาเจอนะก็มีไอ้ดัต
มึงต้องมาบอกนะว่าใครไม่ค่อยอยู่อ่ะ
พี่แบงค์ไอ้เต๋ยไอ้กั้วไอ้อ้อนไอ้ปื๊ด ผมไอ้ชิโร่เนี่ยมันก็วนอยู่แล้วเนี่ยคือที่เหลือคือก็คือคนที่เขาอยู่ที่นู่นไงก็เลยไม่ค่อยได้เข้ากัน
ผมดูรายชื่อแล้วลุงส่วนใหญ่ก็คือคนที่ไปนู่นแหละ
อันนี้เดียว นิดหน่อย
อ่าอ่า
ครบละ
แบบเศษนิดๆหน่อย
ลุงแม็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไอออนไปไหนอะเรียกไอออนนั่นน่ะเดี๋ยว
ไอ้นี่เดี๋ยวผมลองดู
แต่เมื่อคืนพี่ตีเขามาบอกเขาเข้ามาเขาบอกว่าเขาจะพาครอบครัวเขาอะไรมาเข้าอยู่
กี่คนอ่ะสองคนไม่ใช่เหรอ ว่าซังจะรีเหรอ
ลุงลุงเชียร์ลิเวอร์หรือมาดริดเอ้ยลุงเชียร์ลิเวอร์หรือแมนยูครับ
ไม่เชียร์ทั้งสองครับกาก กากคู่
โอ้โห ลุงเชียร์อะไรครับ
ผมเหรอ
อย่า
ทีมที่ไม่เคยกากเลย
ทีมอะไรครับ
มีทีมเดียวคิดเอา
มาดริดหรือเปล่า
แน่นอนเห็นไหมเองก็พูดถูกเอ้ยรายชื่อนี้
อืม นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ระเบิดระเบ้อเลยนะมาดริด
อ่ะโอ้ยสมัยนี้ก็เฟี้ยวอยู่
มาดริด ใช่
แต่เฟลเรียเดี๋ยวมา
โอเคครับลุง
โอเค เดี๋ยวเรียนเรียกเอามาด้วยเดี๋ยวเริ่มคัดคนกันดีกว่า
ไม่ไปหาลุงเหรอพี่เจ้า
เดี๋ยวเริ่มครับคนกัน